สวัสดีจ่าน้องทุกคนไม่เจอกันนานเป็นเดือนเลยคิดถึงกันหรือเปล่าและที่สําคัญน่ะเปิดเทอมกันระยังอะส่วนตัวพี่วอนเหรอพี่กำลังจะย้ายโรงเรียนไปเรียนพิเศษภาคฤดูร้อนจ้าอะไรนะอยากรู้ชื่อโรงเรียนหรอโรงเรียนพี่นะชื่อโอ้ยอะไรยังไงล่ะหยุดพากเสียงแปลกๆใส่คนอื่นได้แล้วนะขอโทษครับ

ได้หมดโตมายามุกุงวะโอเค <c oughs> เออกูว่าไม่น่าชเชยนต่โฟนะช็ตอตโตมาเต็นเต้นนี่ สวัสดีค่ะคุณนักเรียนใหม่ขออนุญาตแนะนําตัวนะคะฉันชื่อมีโฮอยู่ตําแหน่งผู้บัญชาการค่ะส่วนนั่นคุณซาโอลิคุณอิซุซุคุณยูคาริและก็คุณมากโกค่ะยาโหคุณนักเรียนเกา่าคือเออ่เราถูกส่งให้มาเรียนพิเศษนะคะวิชาเซนชาโดยังไงล่ะฮะเซนเซนชาโดเซนชาโด เป็นวัฒนธรรมอันเป็นประเพณีซึ่งมีสาวผู้โ,โลกที่พอจดใจและสืบทอดต่อกันได้น่านะพูดง่ายๆมันก็คือวิชานาดีไต่ถังไงล่ะชื่อดูเหมือนเป็นฐานลูกเสืออะไรอย่างนี้เลยนะถึงจะเหมือนแต่ก็ไม่ใช่หรอกนะจ๊ะมันเป็นวิชาที่จะช่วยให้เป็นกุลสตรีที่มีคุณภาพนะจ๊ะ จะสภาพนี้แต่ว่าเรียนจบจะต้องหาสามีที่ดีได้แน่นอนค่ะไม่ทราบว,ว่าคุณอีสุสุอยากกลับไปขับบิ๊กอัพเหมือนเดิมไหมละ่ะคะเอาละค่ะเอาละค่ะเนื่องจากขุนมอนยังเป็นมือใหม่สําหรับเรื่องนี้ฉะนั้นมีโฮจะขอสอนก่อนนะคะเออออออันนี้ล้อค่ะอันนี้ปืนค่ะทั้งหมดรวมกันเป็นรถถังค่ะอธิบายอะไรไม่เห็นเกเข้าใจอะไรไมรถถังนะ่ะมีอยู่แค่สองชนิดเท่านั้นแหละมีแค่รถถังที่ยิงกับถูกยิง แล้วอันนั้นน่ะ <Wow! S 1> อันนั้นโนทางที่ถูกยิงยังไงล่ะยิงยังไงอย่างนั้นไงแต่ก็จริงนะถ้าไม่ยิงก็ถูกยิงแต่เวลาย,ยิงนะ่ะเราจะต้องใช้กลืนกันสักหน่อยโรงเรียนของเรามจะแข่งกับโรงเรียนอื่นๆอยู่เสมอเพื่อรับคมทักษะไเชื่อาาย,ยังไงล่ะจ๊ะแล้วนั่นโรงเรียนอะไรอะ นั่นน่ะยังเรียนกันอยู่จริงปะเนี่ยพวกเรามาจากโรงเรียนยังดำยังไงละ่ะเตรียมใจโดนยิงเสือพวกแกขอความคาริลาด้วยค่ะจริงๆแล้วในพันเซอร์ฟคันนี้จะมีผู้ประจําตําแหน่งครบแต่ว่าวันนี้เราได้ทําการแยกคุณมาโกคุณซาโอลิแล้วก็คุณอิสุสุไปขับอีกคันนึงเพราะที่คุณมอนจะได้ลองหลายๆหน้าที่ดูนะคะโยโฮสุสุนะจ๊ะ แล้วมีอะไรให้ลองบ้างอะเอ,อ่อก็มีฝ่ายสอนแหนมคลบรรจุคนยิงคนขับแล้วก็บัญชาการค่ะเออเออคนคนขับด้วยเหรอฮัลโหลฮัลโหลเทสเทส,ทสยายกินลำไยกยินยยลำไยน่าจะใช้ได้แล้วนะรถถังนะ่ะจะต้องยิงแลวขับเคลื่อนที่ทางอย่างชาญฉลาดนะพอะเมื่อร่ที่เริ่มยิงฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวทันทีอีกทั้งยังสามารถถูกซับตำแหน่งก่อนด้วยต้องระวังให้มากๆาเลยละนะ อย,อย่างน้อยก็ยิงน้อยใช่ไหมล่ะขอโทษค,ค่ะบางทีเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นกันได้นะคะไม่หรอกการรับตีนอะ่ะไม่ถือเป็นการกระทำที่โง่เขาหรอกนะสังเกตดูสิตอนยานทีคนงอนเหล่านั้นน่ะยังมีลํำต้นที่ไม่แข็งแรงมากพอจะต้านแรงลมแรงๆได้อย่างปืนใหญ่ยังไงล่ะจึงทำหน้าที่เป็นอินดิเคเตอร์ลายทางธรรมชาติอย่างดีเลยล่ะแปลว่าเส้นทางที่กระสุนยิงมานะ่ะ ทางนู้นยังไงล่ะไมนะ่นะน้ำมันเฮลิแทงนี่นาะรถหังตวงัวเตียงจะต,ต่อยหนักแถมข้ากกวเกาะเยอะยีกต่างหากอ่ะเรายิงบาทีเดียวไม่พังหรอกนะคะคุณมอน ้วจ้ากลับบ้านไม่ได้นะถ้าคุณหมดไปแล้วใครจะมาแทนตำแหน่งที่ขาดไฟล่ะคุณนั่นแหละคุณผู้ชมเพียงแค่เข้ามาในโลก b l u o f Tank โดยใส่ลิงต่อไปนี้ก็ได้รางวัลไปเลยฟรีมากมายรถถังที่ถอดแบนมาจาก l i เมแบบเป๊ะเป๊ะพรีเมียมเชียร์ไฟเรียนกุเียงก้ียงก้กอังโกถอดแบบเปียบไม่กระทั่งตอนตายเหล่าสาวๆที่จะมาคอยรบไปพร้อมกับคุณ อีกทั้งของตกแต่งจักรวาลอนิเมะ Girl and Panzer อีกมากิงแกงใกล้โกสมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่ World of Tanks Anime Girl and Panzer